ถ้าจะให้เอ่ยชื่อคุณนิธิโชติ พรชัย หลายคนอาจจะไม่คุ้นหู แต่ถ้าเป็นคนในระดับแวดวง international นานาชาติกว้างไกลถึงฮอลลีวูด บอกเลยว่าชื่อนี้การันตีถึงความสามารถค่ะ ในการเสกสรรปั้นความสวยงามให้กับใบหน้าของผู้คนในฐานะ makeup artist ระดับแนวหน้า ที่เป็นคนไทยและได้รับการยอมรับจากฮอลลีวูดว่าเป็นมือปั้นเทวดาค่ะ ที่สะบัดแปรงลงหน้าใคร ลงหน้าคนดังคนไหนหรือศิลปินคนไหนค่ะ บอกเลยว่าไม่มีพร่องอย่างแน่นอนค่ะ ล่าสุดคุณนิธิโชติ พรชัย ได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัล Excellent International Hair and Makeup Artist รางวัลพระพิฆเนศรางวัลแห่งความสำเร็จค่ะ ที่ถูกจัดขึ้นเป็นปีแรก และยังเป็นรางวัลอันทรงเกียรติอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ หอประชุม ที โอ ที แจ้งวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อชื่อนิธิโชติ พรชัยค่ะเอ่อตอนนี้ก็เป็นช่างแต่งหน้าอิสระก็ช่างช่างทำผมแล้วก็ทำช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์ค่ะ ก็เพิ่งปิดกล้องไปหนังนอกค่ะอ่าแล้วก็มีงานทั่วไปเป็นนักแสดงด้วยอ่าก็ทำตามความฝัน ก็ถึงจุดหนึ่งถึงความสำเร็จ เป็นรางวัลที่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าแค่เด็กคนหนึ่งอ่ะไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีวันนี้ได้ เพราะว่าแค่คิดคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราอยู่ณจุดจุดนี้ มันก็คงดี แล้วดีใจถึง ถึงจุดนี้
ถือเราว่าถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะสำหรับ
ใช่ครับ
ก้าวหนึ่ง
ก้าวหนึ่งคือเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบ โนเนม แล้วก็ดูคนดูถูกว่ามึงเป็นช่างแต่งหน้ากระจอกกระจอก ก็ได้งานแค่กระจอกกระจอก แต่เอาคำพูดเหล่านั้นอะมาคิดจะจะเป็นมากกว่าช่างแต่งหน้า ก็ขอบคุณเป็นแรงผลักดันถึงวันนี้
แล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษหรือเปล่าสำหรับวันนี้
ขอบคุณตัวเองหนึ่งครั้งที่ให้โอกาส ถึงงานจะฟรีไงก็ตามถึงอะไรก็ตามเขาเห็นผลงานของเราเพื่อสร้าง connection แล้วก็ขอบคุณถ้ามีโอกาส หรือว่าแม่อยู่ตรงนี้ อยากให้รู้ว่า <laughs> ลูกทำได้แล้วเอ่อช่องทางทาง Facebook นะคะ ชื่อนิธิโชติ พรชัยค่ะ N I T H I C H O T E P O R N C H A I ค่ะ แล้วก็ปกติอะไม่ไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ก็ก็ติดตามที่ช่อง Facebook อะค่ะ ขอบคุณที่สุดคือผู้เปิดโอกาสให้ถึงก้าวหน้าจุดนี้ได้ ก็ขอบคุณพี่ทีค่ะ ขอบคุณนาวาเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วขอบคุณตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก้าวถึงณจุดนี้ได้